พี่หลุยครับผลิตภัณฑ์ของพี่ที่มาวันนี้เนี่ยเรามากับผลิตภัณฑ์อะไรครับ
วันนี้เรานำเครื่องคั่วกาแฟนะครับสำหรับแปรรูปกาแฟดิบให้เป็นกาแฟคั่วนะครับมานำเสนอกับทางรายการครับ
ขอให้โชคดีครับ
เชียร์ผมด้วยนะครับท่านผู้ชม
เชิญครับ
สวัสดีครับชาวทุกท่าน
สวัสดี
ครับผมวิกิตสัญญาพิสิทธิ์กุลและ
ดิฉันมาลัยกุศน้อยค่ะ
เราเป็นนักพัฒนาเครื่องจักรอิสระนะครับ เราสร้างเครื่องจักรขึ้นมาหนึ่งตัวครับ ก็คือเครื่องคั่วกาแฟศิวะทายินตัวนี้นะครับ เมื่อก่อนเนี่ยเครื่องคั่วกาแฟเนี่ยหรือการคั่วกาแฟเนี่ยจะเป็นศาสตร์ที่เข้าถึงได้ยากสำหรับคนทั่วไป เราพัฒนาเครื่องจักรตัวนี้มาเพื่อให้เข้าได้ง่ายเข้าถึงได้ง่ายนะครับ และนอกจากว่าเราพัฒนาตัวสินค้าตัวนี้มาอย่างเดียวเท่านั้นนะครับเรายังมีบริการสอนคั่วให้จากคนที่ไม่เป็นเลยนะครับให้คั่วได้โดยคุณมาลัยเนี่ยครับเชิญคุณมาลัยครับ
ลูกค้าที่มาหาเราซื้อเครื่องเราเราก็จะสอนให้ฟรีค่ะ แล้วก็จะฝึกในการในเรื่องของการดูสารกาแฟให้ด้วยค่ะ
ครับ ครับก็เราก็ผลงานของเราเนี่ยก็พลิกชีวิตเกษตรกรหลายท่านนะครับแล้วก็ ช่วยพลิกชีวิตคนที่สนใจการคั่วกาแฟเมื่อก่อนที่เข้าถึงได้ยากเพราะว่าเครื่องจักรต่างประเทศเนี่ยแพงมากครับ แล้วศาสตร์การเรียนคั่วกาแฟนี่ก็แพงมากอีกครับ เราทำในเราทำมาในราคาที่คนไทยจับต้องได้เลยครับแล้วเราสร้างนักคั่ว มามากมายเลยครับเครื่องจักรของเราเนี่ยสามารถที่จะช่วยในการให้คนสร้างสรรค์กาแฟของไทยเราให้มีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลกได้ครับวันนี้นะครับ เราผมมีข้อเสนอมาเสนอ Shark นะครับ ก็คือว่าผมจะให้หุ้นส่วนในบริษัทที่จะจดทะเบียนไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แลกกับเงิน ห้า ล้านครับ ผมเพื่อไปขยายโรงงานตอนนี้งานเราการสร้างนี่ก็เริ่มจะเต็มโรงงานแล้วฮะแล้วก็ การคั่วกาแฟครับเข้ามามากมายเลยครับเราเลยต้องการเงินทุนที่ไปขยายกิจการครับ จบแล้วครับขอบคุณครับ
ผมผมมีคำถามนิดนึงครับขอโทษทำทำมากี่ปีแล้วครับเครื่องนี้แล้วก็
สามปีกว่าเกือบสี่ปีแล้วครับ
ขายไปทั้งหมดกี่เครื่องแล้วครับ
น่าจะเกือบร้อยเครื่องแล้วครับ
มันพิเศษกว่าเครื่องคั่วกาแฟอื่นๆยังไงฮะ
อันดับแรกเลยนะฮะราคาครับต่างกันหลายเท่ามากเลยครับเครื่องคั่วกาแฟขนาดต่างประเทศขนาด ห้าถึงหก กิโลกรัมเงี้ย ของต่างประเทศของทางยุโรปหรืออเมริกาพวกนี้ แตะแตะล้านเลยครับราคาเราแค่ระดับแค่แสนเองครับแค่หนึ่งแสนบาทแสนกว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ
ทีนี้บอกว่าทำมาประมาณ สาม ปี แล้วก็ขายไปประมาณร้อยกว่าเครื่องอย่างเงี้ยฮะ
ใช่ครับ ครับมาร้อยเครื่องได้
ก็ ร้อยเครื่องใช่ไหมครับอ่าเครื่องละแสนได้รายได้ประมาณสักสิบกว่าล้านบาทอย่างนี้หรือเปล่าครับผม
ยอดวงเงินที่ที่ที่ทำธุรกิจมาก็ประมาณนั้นนะครับผมครับ
กำไรปีหนึ่งเท่าไหร่คะ
ก็รายปีหนึ่งเหรอครับ ผมว่าถ้า ถึงเท่าไหร่ไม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 ่กี่แสนมั้งผมว่าไม่กี่แสน
ไม่ทราบว่าจะเอาห้าล้านบาทเนี่ยไปทำทำอะไรแล้วก็จะได้ยอดขายเยอะยังไงอะไรเงี้ยครับคุณแอนน่าจะสงสัย
ครับห้าบาทนี้ห้าล้านครับ ครับ ห้าล้านเนี่ยคือผมก็จะซื้อโรงงานนะฮะ
ครับ
คือไม่ซื้อตอนนี้จะซื้ออยู่แล้วครับแล้วก็จะสร้างอยู่
ไม่ซื้อได้ไหมเช่าเอาได้ไหม
ตอนนี้เช่าอยู่ครับ
อ๋อ
<laughs> แต่ตอนนี้จะซื้อแล้วครับ
เออ
ตอนนี้ซื้อซื้อ
อ่า
แล้วก็
หลังซื้อ
เหรอ
เราก็จะสร้างเป็น academy สำหรับกาแฟนะฮะ
ทำไมจะเอาเงินไปซื้อตึกไปซื้อ
ใช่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 
ต้องทำโรงงานพื้นที่การประกอบเนี่ย
แล้วเงินมันจะเหลือไปไปทำเครื่องกาแฟเหรอ
รอบหนึ่งผม ยังไงนะครับ
ถ้าเงินเอาไปซื้อที่ซื้อ
อ๋อไม่ซื้อซื้อบ้านสำเร็จรูปเลยฮะแล้วก็ทำโรงงานนี่เลย
เข้าใจอะแล้วมันจะเหลือเท่าไหร่เอาไปทำเครื่องกาแฟ
ใช่ ห้าล้านซื้อก็หมดแล้วอ่ะ
ก็เหลือสัก
<laughs> ไปทำอย่างอื่นไม่ดีอ่ะ
ก็เราตั้งงบไปแค่สองล้านเองครับบ้านนะฮะ แล้วก็สามล้านนี่เราก็น่าจะหมุนได้เพราะว่าเราเริ่มธุรกิจจากไม่มีเงินเลยนะครับ <laughs> โทษนะ
โทษทีเครื่องจักรนี่ทุกอย่างนี่คุณทำเองหมดเลยอะ หรือว่ายังไง
เราจะส่ง part ผมก็จะเป็นคนที่ออกแบบด้วยงาน SolidWorks สาม ทรี ดี นะฮะ ทรี ดี Mechanical ผมจะออกแบบหมดเลยผมจะส่งแต่ละ
ครับ
part ไปให้โรงงานแต่ละโรงงานที่เชี่ยวชาญทางด้านนั้น จะทำกลวยจะทำทุกอย่างแต่ละชิ้นทำถังแต่ละชิ้นแต่ part คนนี้จะเก่ง
อ๋อคุณจะเป็นคนประกอบ
เขาจะทำมาผม assemble
ประกอบอย่างเดียว
ประกอบแล้วทำชุดควบคุมนะฮะแล้วก็สอน
ครับ
training
คือคือผมผมผมสรุปของผมนะผมว่า หลักคุณคือคุณอยากมีบ้าน
ใช่ครับ
นะ
ครับ
ซึ่งมันไม่ตรง
ครับ
คุณต้องอยากเอาห้าล้านไปผลิตเครื่องกาแฟก่อน
อ๋อครับ
ไอ้ step แรกของคุณที่อยากมีบ้านเนี่ยมันผิด
ครับอืม
หลักการ ที่มา raise เงินแล้ว
อ่าครับ
นะผมผมผ่านนะ
มีแต่คั่วกาแฟเหรอคะ
จริงผมก็ทำตั้งหลายอย่างนะครับ
เหรอคะมีเครื่องคั่วกับผู้ชายไหมคะ คือจริงๆแล้วเนี่ยลูกค้าน่ะ เรายังมีความรู้สึกว่า เขาไปหาที่ไหนก็ได้ ถึงแม้จะถูกกว่าก็ตาม และคือธุรกิจเนี่ยคือขึ้นอยู่กับคุณน่ะคนเดียวเลย นะฮะถ้ายิ่งไม่ได้จดลิขสิทธิ์แล้วคือใครก๊อปก็ได้แล้วบอกว่ามันถูกอย่างเดียวเนี่ยนะคะถ้าคุณไม่อยู่ปุ๊บเนี่ยคือธุรกิจไปเลยเพราะฉะนั้นดิฉันขอไปก่อนขอพาสค่ะขอบคุณค่ะ
ถ้าให้ผมลงทุนห้าล้าน กับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมฮะ
ครับ
ผมว่าผมช่วยคุณซื้อเครื่องหนึ่งเครื่องอาจจะง่ายกว่า <laughs> แล้วเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันอันนี้ผมขอขอผ่านแล้วกันนะครับแต่ก็ขอเป็นกำลังใจให้นะครับ
ได้ครับ ได้ครับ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 
ส่วนตัวผมว่าคุณก็อาจจะโชคร้ายที่ผมไม่ได้เป็นคอกาแฟเหมือนกันนะฮะก็ก็เลยขอผ่านเหมือนกันครับ
อ่าได้ครับ ได้ครับ
คือผมคิดว่าคุณอาจจะต้องไปหา เรียกว่าอะไรผมผมก็จะว่าคุณเป็นนักประดิษฐ์อ่ะคุณคุณภูมิใจเวลาคุณเล่าเรื่องเครื่องของคุณแล้วก็อธิบายฟีเจอร์ต่างๆอะไรเงี้ย
อืมใช่อ่าใช่ครับ ครับ
แต่ว่าแต่ว่ารายการนี้เป็นรายการธุรกิจเวลาเวลาคุณมาเนี่ยสมผมรู้สึกว่าคุณอาจจะต้องไปหาหุ้นส่วนที่เขาเป็นนักธุรกิจอ่ะนะครับอันนี้เป็นคอมเมนต์ครับ
อ่า ได้ครับขอบคุณมากครับสำหรับคอมเมนต์
โอเคครับ
ครับผม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากนะครับ
ครับ
ครับ
สวัสดีครับท่านท่านสวัสดีครับ
ครับ
ครับ คุณได้ซื้อไปไว้ที่บ้านแต่งห้องนอนไหมครับ
แต่เครื่องเขาสวยเขาใช้วัสดุสวย
เหมือนรถไฟ
รถไฟผมเลยเริ่มเปลี่ยนใจแล้วเนี่ย